ถ้าใครอยากได้เสื้อน่ารักน่ารักแบบที่ชักใส่อยู่นะครับ ก็ไปซื้อกันเยอะๆนะครับ ราคาแค่ สี่ร้อย บาทนะครับ เสื้อสวยมาก
พัดสวยๆ แบบนี้ราคาเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สามารถซื้อได้แล้ววันที่ เจ็ด มิถุนายน
ที่ Pop Up Store Pride Nation ณ เซ็นทรัลสมุยครับผม
ใครที่อยากได้ธงนี้นะครับในราคา ยี่สิบ บาท ในวันที่ เจ็ด มิถุนายนนี้ สามารถหาซื้อได้ที่ Pop Up Store Pride Nation ที่เซ็นทรัลสมุยนะครับ
สำหรับใครที่อยากได้ธงนี้สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับธงมูลค่า สองหมื่น บาท พร้อมกับ ticket มูลค่า สามพันสองร้อย บาท อีก สิบ ใบกันเลยทีเดียว แล้วก็ยังมีธงไซส์ M นะครับสำหรับคนที่มาแก๊งเล็กนะครับ มีบัตร ticket สี่ ใบครับ มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ
ซื้อได้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด มิถุนายนนี้นะครับ ที่ Pop Up Store Pride Nation ที่เซ็นทรัลสมุยครับ มากันเยอะๆนะ
มาเจอกันนะครับ บ๊ายบาย